แม่กินข้าวกับอะไร
กับ ต้มจืดเต้าหู้ แล้วไอ้ อะไร
ไข่คั่ว
ไข่ไข่ไข่คั่ว
อืม
แกงหน่อไม้
อืม
ทุกทุกอย่างอร่อยเลย
เหรอเอ้าแม่กินข้าวกับ กับมะเฟืองหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ก็ไอ้มะเฟืองมันนอนอยู่เนี่ย
อืม
แม่กินข้าวกับอะไรกับมะเฟืองเหรอ
ค่ะ
มะเฟือง เฝ้ายายกินข้าวเหรอลูกเหรอหืม มะเฟือง แม่กินข้าวกับใครกับอะไร กับมะเฟือง
กับมะเฟือง
อืม
ก็
มันแย่งแม่กินหรือเปล่า
อืม อืมแย่งเหรอ
มันมาเฝ้าเหรอ
จ้ะ
จ้ะ โอเคบายบายก่อนแม่
บ๊ายบายจ้ะ